มาค่ะ ก็มาทำ worksheet กันนะคะ เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ Make Interactive Worksheet นะคะ ในตัวเลือกตรงนี้ก็จะมี เขามีให้ดูนะคะ มีวิธีสอนทำเลยง่ายๆนะคะ อันดับแรกเลยง่ายๆ ถ้าเรามี worksheet อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ ยิ่งสบายเลยนะคะ เว็บนี้เป็นเว็บที่ใช้งานง่ายค่ะ อ่านะคะ พอเราเข้ามานะคะ เขาจะมีบอกหมดเลยว่า เริ่มแรกเราจะต้องทำอะไร มีไกด์บอกเราเลยนะคะ อธิบายด้วยภาษาที่ง่ายนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ให้ทำ ให้ทำกรอบข้อความให้ enter คำตอบใส่โค้ดนะคะ ซึ่งใน option ตรงนี้ก็จะมีบอกนะคะว่าจะเป็นข้อสอบแบบไหน เป็น drop down เป็น check box check box แบบติ๊กถูกติ๊กผิด หรือเป็น multiple choice แบบตัวเลือกนะคะ โอเคค่ะ ลองมาเริ่มกันเลย แล้วก็กด get start ตรงนี้step แรกก็ upload your workbook นะคะ เราก็หานะคะว่าเรา อ่า ไฟล์เราไว้ตรงไหนนะคะ แล้วก็อัปโหลดได้เลย กรณีนี้เรามี พี ดี เอฟ แล้ว เราก็อัปโหลดได้เลยนะคะ หรือ หรือในเว็บนะคะ ก็จะบอกวิธีการให้เรานะคะ ก็จะติวทุกอย่างเลย สอนแม้กระทั่งวิธีการเซฟจาก Word เป็น พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็ยังแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถแปลงไฟล์ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่น่ารักจริงๆนะคะ โอเคค่ะ เราก็กดอัปโหลดกันเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะ ก็เป็นอันที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ อันแรกสุดก็จะเป็นเครื่องมือที่เราแก้ไข ต่อมาก็จะเป็น Preview เรา Preview ดูได้ อันต่อไปก็จะเป็น Save นะคะ อันต่อไปก็จะเป็นการยกเลิกนะคะ หรือสามารถอัปโหลด Background Document ได้ด้วยนะคะ อันดับแรกค่ะ มันจะมีเครื่องหมายบวกให้เราแบบนี้นะคะ เราก็ลากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นตรงที่เป็นส่วนคำตอบนะคะ ที่เวลานักเรียนมาทำแบบฝึกหัด นักเรียนก็จะมาตอบตรงนี้นะคะ ด้านบนก็จะมีเครื่องหมาย ถ้าเราไม่พอใจช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เครื่องหมาย undo กดกลับนะคะ เครื่องหมายลูกศรย้อนกลับค่ะ นี้เราก็ลองกดนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเล็กเกินไปนะคะ แล้วเราก็วาด วาด วาดให้ครบช่องค่ะ ค่ะ เราก็ทำการวาดช่องคำตอบนะคะ ให้ ให้ครบทุกช่องนะคะ กรณีที่แนะนำอันนี้นะคะ เราเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เรามี worksheet ไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถออกแบบให้สวยงามได้นะคะ เราก็เลือกว่าจะใช้วิธีไหน โอเค วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงเครื่องหมายคำถามนี้นะคะ เราสามารถคลิกมาดูได้นะคะว่า ว่าเรานั้นต้องการจะทำข้อสอบแบบไหนนะคะ อ่า อย่างเช่น อันนี้เป็น drag and drop ก็เขาจะบอกวิธีใส่โค้ดอะไรต่างๆนะคะ วันนี้เราลองมาเลือก drop down select box นะคะ ก็มือให้คลิกเลือกตัวเลือกนะคะ หลังจากที่เราวาดกล่องสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เราก็จะต้องใส่โค้ดที่เป็นเฉลยนะคะ กรณีนี้เราจะต้องใส่คำว่า choose นะคะ colon แล้วก็เราใช้ตัวเลือกทุกตัวเลือกที่มีค่ะ ตัวเลือกไหนที่ถูก เราจะใส่เครื่องหมายดอกจันไว้ข้างหน้านะคะ เราจะ slash slash ทุกคำตอบนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ Copy แล้วก็วางทุกข้อแล้วนะคะ เราเลือกกด Preview ดูนะคะ เราจะเห็นลักษณะของใบงานที่เราทำค่ะ จะได้ใบงานลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่คือใบงานที่เราเลือกตอบโดยการทำวิธีแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเรา Preview ดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะกด Save ค่ะ คราวนี้เมื่อเรา Save นะคะ จะมี สอง อย่างให้เลือกค่ะ เราสามารถแชร์ให้คนอื่นดูได้ไหมนะคะ ดูด้านซ้ายนะคะ แต่ว่าเราต้องอ่านข้อตกลงก่อนนะคะ ว่ามีรูปภาพหรืออะไรที่เป็นลิขสิทธิ์ไหม เรื่องนี้เราต้องระวังนิดนึงนะคะ หรือด้านขวานะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเราสามารถเก็บไว้เป็นใบงานส่วนตัวก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะสามารถมี สามสิบ ชิ้นนะคะ เราก็จะบอกว่าตอนนี้เราทำไปแล้วกี่ชิ้นค่ะ ค่ะ หลังจากเราเลือกนะคะ ก็จะให้เซฟนะคะ เราก็จะใส่ชื่อใบงานของเราค่ะ พิมพ์ชื่อลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการสร้าง worksheet นะคะ คราวนี้ต่อไปนะคะ เราก็จำลองสร้าง workbook ก็ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถการสร้าง workbook ก็สะดวกนะคะ สร้าง workbook แล้วเราก็สามารถ add นักเรียนนะคะ เข้าไปเป็นห้องนะคะ เราสามารถเลือกนักเรียนเป็นห้องได้ add worksheet เข้าไปได้นะคะ แล้วเราก็ให้นักรหัสนักเรียนนักเรียนมาทำนะคะ ซึ่งสำหรับ liveworksheets นะคะ ก็เป็นเว็บที่ดีนะคะ เหมาะสำหรับเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ ทำใบงานแล้วเราสามารถแชร์ใบงานต่างๆ หรือนะคะ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะทำเอง เราก็สามารถเลือกใบงานที่เขาทำอยู่แล้วแชร์ให้นักเรียนเราทำได้ค่ะ เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่สะดวกค่ะ ลองไปใช้งานกันดูนะคะ